สวัสดีครับท่านผู้ชม มามามาเมื่อนี้คุณตาวิถีไทย กับพาเข้าครัว ทำกับข้าวกับปลาเมื่อนี้แกงปลานิลเมื่อนี้ได้ปลานิลสดๆมาเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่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  ปลานิลสดๆมา คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปท่านผู้ชมใส่เข้าไปเลย
ใส่เลย
ใส่เข้าไปเลย
เลย
นี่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 
ใส่ใส่ใส่
แซ่บแซ่บ แกงแบบลาวๆเฮานี่แหละท่านผู้ชมเออแกงใส่ข้าวเบือท่านผู้ชมเคยกินอยู่บอกแกง
บอ
แกงปลาใส่ข้าวเบือแซ่บๆนะนี่นี่นี่ ใส่ข้าวเบือเข้าไปใส่ปลาแดกใส่เกลือใส่
ใส่เลย
ผงชูรสแกงแบบบ้านๆเฮานี่แหละท่านผู้ชมเลย ใบมะกรูดหอมๆนะ โอ้ แกงปลาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแซ่บๆคือเก้าพี่น้องเลยเออ
คือไม้บ่ได้บ่
เดี๋ยวให้มันเดือดๆก่อนเนาะเราจังเอานั่นใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออพอมันเดือดๆจักน้อยแล้วเราจังเอาใส่ไอ้
เพราะว่าไอ้แก่
ไอ้นั่นอืม
เพราะ
ตำข้าวเบือผักสะแงงแซ่บๆแกงอีสานบ้านเฮานี่ต้องมีผักสะแงงนะ อ่าแซ่บๆใส่ผักสะแงงใส่ดอก ได้ใส่ดอกแคนะท่านผู้ชมไหม
กินแต่ปลา
อ่าใส่ดอกแค อืม
อันนี้ก็ทำรีวิวก็ไปแน่
คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก้าพี่น้องไอ้มัน มันต้องมีมะขามเปียกจักน้อยเบิ่งหนูมีมะขามเปียก นี่ ใส่มะขามเปียกเข้าไปจักน้อยตัดข้าว อืม ขามเปียกเข้าไปจักน้อย แก้ข้าวจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม เอา เดี๋ยวสิมีพักอันนั้นอีกได้ท่านผู้ชมไหม อ่าเฝ้าเด้อคุณตาวิถีไทยเดี๋ยวสิไปธุระแป๊บนึง ประมาณจักสิบนาทีนี่ละอ่าเดี๋ยวมามันเดือดเดี๋ยวมาเจอกัน
ตัดไปดูตัด ตัดเขาไม่ได้เก่ง ตัดต่อแล้วมันไอ้ ตัดที่งานที่ออก
ฉันบอก
ไม่ได้มันจะเป็น เนี่ย เกสรมันใส่ ผม
ไปนั่งเปไป
อืม ไปนั่งไปนั่งคิดนะ ไปนั่งคิดนะ
เห็นรถอะถ้ามันจะขายมาแล้วขายได้
ก็นั่นแต่
แต่แม่เขา ให้ แบบว่า
ลองคิดดูก่อนแต่เดี๋ยวจะใช้รถขึ้นมาก็ไม่มีเด้อ เรามีรถยังขี่กลับบ้งกลับบ้านได้เด้ มันไปเที่ยวไปไหนก็ยังได้ ไม่มีนี่ยาก
ให้เราให้เราลองทำขายก่อน
ค่อย ใช่ให้ลองทำไปก่อน
แต่ถ้ามันดี
แล้วก็ค่อยคิดไปใหม่
เราค่อยขายเราค่อยขายแล้วเราก็เอาตังค์มาไปลง
ถ้ามัน อืม
มาทำตรงนี้ได้
มันมีไว้มันก็ยังดีเนาะ
แต่หนูว่าอยากทำเคอรี่
ก็ดี
แต่แต่แต่อยากขายของก็เป็น เป็นเลยละ แต่ว่าหนูลงทุนอะมันไม่ได้
ไม่เท่าไหร่เฮ้ยไม่ถึงหมื่นนี่
มีตลาดเดียวเหรอ
อืม เดียว
ตลาดใหญ่อะตลาดเดียว
อ่า
ตลาดวัน
มีเท่านี้แหละแค่เห็นเนี่ยแหละ
ตลาดวันอาทิตย์อะ
อืมแล้วก็วันศุกร์
ตลาดวัน
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะจะพาไปเดิน
ที่เดิม
ตรงนู้นตรงสะพานลอยตรงนู้น
ที่เดิม
บอก เลยไปคิดนะ
ลองไปดูตลาดวันศุกร์
เออเขาขายของกินหมดเลย มีแต่ของกินแล้วของกินถูกๆทั้งนั้นค่ะ
ก็เลย แม่ว่าก็ของสะพานมาเลย แบบกะเพราไม่พูดเลย
เราก็คิดดูว่า ใช่ไหม โอ้ย คนก็ เริ่มพักแรกมีอะไรอีก
เจ็บเลย
ขอนี่แล้ว
เป็นห้ามหัว
ง่ายง่ายประหยัดประหยัดก็คือง่ายเด้อ ตื่นมาซื้อรถง่ายๆนะ
ถ้าหนูเล่นมา ถ้าหนูเล่น มัน เขาไม่รู้แต่ว่าหนูเล่นหนูเล่นแต่ว่า ตาบอกว่าเขาเขียน เป็นเขาเปิดเขาหามันก็เป็น ของเชื่อแต่ว่าไม่รู้
ใช่ เชื่อไปเถอะถ้าไม่มีรถมันลำบากใช่
จะเชื่อไหม
แต่ ซื้อของมาเนี่ยค่ะ ใส่ของไม่ได้ไปรถหนึ่งโลโลมาก็ วางรถเรา
เป็นว่า ใส่
อืม หอมก็ยังดี
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็รอไปดูรถเมล์แล้วเกิดว่า
แพงไป ใส่ไปให้ ผักขะแยง ผักขะแยง
ขยงที่แม่ยุ้ยบอก ใช่อันที่แม่ยุ้ยบอกอ่ะ ขยง เหมือนเป็นทำไมแต่
ไปให้มันลงสับหัวเลย โอ้ย หนาว เออพากันเล่นอยู่
ไปไหนมาคะ ล่าไปไหนมา ย่า ย่าไปโรงเรียนมาเหรอย่า ตอนเรียนมาเหรอ
อยู่บ้านเราอาบน้ำคะ
ฮะ
ไปเร็วๆอาบน้ำมา พอเรื่องนี้เราไม่หนาวเลย อาบน้ำ ไป มาแม่มาแม่
ใช่ไหม
แล้ว นี่เช้ายัง ต้นไม้
ชมก่อน ชม
ในเมื่อเช้าที่ผมซื้อต้นไม้ ฝากตังค์ไว้ให้
มาพบมาพอกันอีกน้ำเดือดพึกๆเลยท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราสิเอาปลาใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้ย
ทันบอก
คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่นี่
ว่าอย่างเงี้ยก็
แซ่บๆคือเก้าท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้แกงปลา ใส่ดอกผักไอ้ใส่ดอกแคเนาะแล้วก็ใส่หมักบวบเออ แซ่บคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ อยู่เฮือนอยู่ซานอืม อ่าโอ
ดอกผักขะแย้ งยามฟ้าแลงค่ำลงมา
อ่าปา มี music ประกอบเพลงอีกได้มี music ประกอบเสียงอันการเฮ็ดกับข้าวไอ้ คุกกี้คุกกี้อืม
โอ้โห
อ่าเพลงอีสานบ้านนาอีกได้ หอมดอกผักสะแงงว้า หอมดอกผักสะแงง แซ่บคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่แกงบักบวบใส่ดอกแค แซ่บๆแล้วก็ใส่ผักสะแงงพร้อมมื้อนี้อ่ะ ได้การได้การ เดี๋ยวเบิ่งว่ามีรสดีอยู่บอกท่านผู้ชม
บอก
ถ้าไม่มีรสดีก็ใส่
แม่ไม่เอาลง
ผงชูรส ใส่ผงชูรสเข้าไปแทนรสดีได้ แทนรสดี ใส่ เกลือบ่มีปลาแดกก็ใส่เกลือ บ้านเขาแซ่บๆคือเก่า มีปลาแดกก็ใส่เกลือเอา
ตรงนี้มีจระเข้ตรงนี้
แซ่บๆคุณตาวิถีไทย
โอ้ยบ้านนี้ทำอะไรกินเนาะ
อ๋อเห็นบอกเออพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้อีสานบ้านเฮานี่
โอ้
อ่า
ยหอมผักขะแยงเด้
หอมผักสะแงงยามฟ้าแรงค่ำลงมาเสียงแคบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าม่วนห้องหวน
อ เออเออ
เขียดโม่เขียดขาคำเออเสียงหมอลำฟ้ากันมวน
เออ
เออแออีอ้อยกันอวนฝนตกมาสู่อีสานเด้อพี่น้องเด้
เอออย่าลืมเด้อชามหนึ่งเด้อ
อ อ่านเห็นบอกพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ แกงปลาอืมป้าที่โทคุณตาวิถีไทยผมว่า เป็นตะแซบแท้ เป็นตะแซบได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่นี่ไฮไลท์ของงานอยู่นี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 ่ไฮไลท์ของงานแซบแซบคือเก้าพี่น้องเอ้ยนะอืม ใส่ไปเลย อืม คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยโอ้ยโอ้โอ้เกาะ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  อืม ใส่ผงชูรสเข้าไปแซ่บๆ นัวๆเนาะท่านผู้ชมใส่ผงชูรสแซ่บๆนัวๆ ปรุงเข้าไป อ่ามีเกลือเข้าไปเนี่ยจักน้อยเอ้าคุณตาวิถีไทย สีอยากนัวๆจักหน่อยเนาะเห็นมานัวๆได้ท่านผู้ชมเอ้ย
ไข่พี่เด้ทำอะไรไข่
อืม
ฮะ
ไข่นะต้มไม่ต้มก็ทอด ให้เด็กๆเอาเหรอ
ในตู้เย็นก็มีเด้พริก
นี่ใส่เข้าไป
ในตู้เย็นชั้นนั้น
อ๋อ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะเลย
เออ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 
พริกบาน
อ๋อพริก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  อืม เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะรสชาติมันสิเป็นแบบใดแน่แล้วอย่าเฝ้าใส่เกลือหลายเพราะว่ามันสิเค็มมา อ่ามันสิเค็มมันสิเค็ม นัวๆเนาะท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่สีสันของน้ำมันนี่ปัง เข้าฮ้อนๆจ้ำลงไปเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะเออสูตรน้ำโกโก้ อืม อือหือหอมดอกผักสะแงงยามฟ้าแรงค่ำลงมา อืมแอบแอบเขียดจะนะ เออในการคุณตาวิถีไทยนี่ คัก แกงปลายามใดนี่เป็นตาแซบอืมแบ่งมาจากถ้วยในเด้อคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าหากว่ามันอร่อยพรุ่งนี้จะแกงกินเพิ่นว่าเออได้ได้ท่านผู้ชม เมนูนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะไม่สงวนลิขสิทธิ์สามารถแกงกินได้นะแกงกินได้
เขาทำเขาจะกิน
อืม
เองทำก็
แกงกินได้แกงกินได้แซ่บๆเดี๋ยวให้ปลามันสุกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
รถไฟที่ไหนว่าแกกินไม่ได้วะ
เพราะว่าปลาเฮานี่ บางอันโตกระโตมันสิสุกแล้วแหละแต่ว่าส่วนหัวมันนี่เนาะส่วนหัวมันสิยังจักหน่อยยังบ่สุกนะเดี๋ยวเฮาสิเอา ให้มันสุกจักหน่อยแล้วก็เฮาจังเอาอัน อันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆอืม
ตกเลย เขากินข้าวเหนียว
ผักสะแงงแซ่บๆท่านผู้ชมเออนี่นี่นี่ ผักสะแงงใส่เข้าไปคุณตาวิถีไทยแกงแบบอีสานบ้านเฮาแม่นบอกแม่น กินกับข้าวเจ้าได้ไหมได้กินกับข้าวเหนียวได้ไหมได้นะ เออกินได้ทั้งสองอย่างข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะ กินได้ทั้งสองข้าวเหนียวเออ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ เดี๋ยวขออนุญาตซิมอีกจังน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะคือสีสุกแล้วแหละ หัวมันก็คือสีสุกแล้วแหละหัวมันนี่ เออเดือดเดือด
เออพ่อ ขอ
โอเคท่านผู้ชมเลย
ยาใส่
อืมโอเคไม่ใหญ่สอนนะ ไม่ใหญ่สอน บางคนบอกว่าเอ้า เวลาห้องโอเคคือห้องโอเคไม่ใหญ่สอนเห็นว่าอืม เอาไม่ใหญ่สอนยังมาเกี่ยวน้ำเห็นว่าเออ เออ อ่าบ่ต้องเอาไม่ใหญ่สอนมา แกงป่าแซ่บๆคือเกาพี่น้องมื้อนี้นะ เออ อ่าคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่นี่มามาแกงแซ่บๆคือเกาพี่น้องมื้อนี้ เออ นี่แกงใส่หมักบวบฮ้อนๆนะหมักบวบหอมได้
ผักเอาไปให้เขาหรอก
หมักบวบตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละ
ผักไม่ต้องไปให้เขา
เออเออนี่อันนี้ของเราอันนี้ของเราอันนี้ของเรา
โอ้ก็เนี่ยดูดิสองถ้วย
เอออันนี้ของเราของเรา หอมดอกผักสะแงงยามฟ้าแรงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาตั้งคุณตาวิถีไทยร้องเพลงก็เป็นบอกเพิ่นว่า <laughs> เออเราแซ่บๆท่านผู้ชมเอ้ยมากินข้าวแรงน้ำกัน อันนี้ของเราอันนี้ของเราของเรา เอออันนี้ แซ่บๆคือเก้าพี่น้องเลยเออ มื้อนี้แกงป่าแบบบ้านๆแกงป่าแบบอีสานบ้านเฮาเออ มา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  อืม แกงแบบบ้านๆอีสานบ้านเรา อืม แซ่บคือเก้าพี่น้องเลยนะ เออ เอาจืดๆไว้อย่ากินเค็มหลายอืมคุณหมอเพิ่นว่าอย่ากินกินจืดยืดชีวิตเพิ่นว่าอืม ต้องกินพอดีมันแซ่บๆนะอ่าโอ้น้ำคือสิหลายแท้
อย่าลืมข้างบ้านเด้
เอาเดี๋ยวตักแบ่งไปน้ำหลายๆสูตรน้ำหลายๆเอาขอพักหลายๆขอพักหลายๆสูตรน้ำหลายๆ
อ เออขอผักหลายๆ
อืม
แม่หนูขอน้ำถ้วยหนึ่งได้ปะ
สดน้ำเยอะๆนี่ๆโอ้แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าเอาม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 า
หนูขอแต่น้ำอย่าง
เอาได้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 เอาเอามามามากินน้ำกันครับท่านผู้ชม
ยังไม่ปิดเครื่องเลย